สบายดีทุกคนมอนี้เอาสิไปทําบุญกันเนาะมอนี้สิไปถวายเทียนพรรษานั่นเองก่อนไปก็ขอแต่งหน้าก่อนแต่งหน้ากะสีฟ้าๆเนาะเพราะว่าใกล้สีฮอดเก้าโมงแล้วเนาะนัดแม่ไว้ว่าไปเก้าโมงนั่นเองเพราะว่ายานฝนตกอืแต่งหน้าเมียก็มีอย่างหลายเนาะใส่แค่ห้องพื้นและกะทาแป้งหล้วก็แล,กแ,ลแล้วจบเพราะว่าคิ้วคึ้งอยียงตแต่เ้าแล้ว <laughs> นี่กระแม่นเครื่องที่เฮาสิบไปถวายเนาะมีดอกไฟสองดอกแล้วก็มีเทียนพรรษาสองคู่แล้วก็มีขันห้มหนึ่งอันแล้วก็มีกระดีเงินเนาะทุกคนไปอันนี้ก็ได้ครับรถมาฮอดวัดแล้วเนาะทุกคนถ้าจูงเอาแม่เพราะว่ามันมีน้ำฝนตกเมือ่อคืนนี้อันนี้ก็แม่แม่กับลูก นี่ก็แม่นวัดเนาะทุกคนวัดบ้านหนองผับเมืองหนองบกแ่งคํามอนนั่นเองฝนเพิ่งเศร้าตกมุ้านี่เองมอดวัดแล้วเครื่องถวายเนาะแม่ให้ใส่กระตูกแล้วก็ไพเอาจานมาใส่แตงขันห้าดอกไม้แต่งขันห้าเนาะมีเลือออกมาคือมีดอกพุดแล้วกาดอกอัน ดอกไม้สี่ทิศเนาะซึ่งปิ่นดอกไม้ที่แบบมีปลูกแล้วแบบมันถ้ามีได้เงินแล้วมันสิออกดอกอน,นะก็เลยเอาพื้นมาถวายให้ได้บุญน้ำกันเึ่งเงินขัน,นหาเนาะเมเลือกเปิ่นเงินหนึ่งร้อยบาทกับหนึ่งบาทนั่นเองเนาะเป็นความเสื้อส่วนบุคคลเนาะว่ามีอีกอย่างดอกแค่อยากใส่ นี่ก็แม่นแต่งแล้วหมดแล้วเนาะรอท่าแต่คูบามามันเอง <c oughs> นี่กะได้ถวายแล้วเนาะลืมทายตอนที่ถวายเนาะ <c oughs> ถวายแล้วแล้วก็สิมาจูดทูบจูดเทียนเนาะให้แก,กเจ <c oughs> ้ากรรมนายเวรนแล้วเรวเฮาก็ยังบวชได้กับเนาะยังมาหลอกเก็บพักอยู่ในวัดอีกขอนำ อยู่น้อยแล้วเนาะเพื่อนก็นให้เก็บซึ่งเป็นพักที่กินแล้วเฮ็ดให้ยั้นนอนรับนะซึ่งแบบแม่นอนบ่รับก็เลยมาเก็บเอาพอได้แก่งนี่ก็เป็นพักบวงเนาะทุกคนหน้าตาก็สีเป็นประมาณนี้มันเป็นเครือเครือนะมืบ้านน้องคัก็มีตเตคิทยวัดนี่แหละที่มีนี่เอาก็บกซ้ำนี้ก็พอแล้วเนาะทุกคน นี่ก็สิเป็นบรรยากาศภายในวัดสิเป็นประมาณนี้คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเจอกันในคลิปหน้าเด้อถ้าไคอยากให้เม่เฮ็ดคลิปแนวใดคอมเมนต์กันมาได้เลอทุกคนบ๊ายบาย